สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ คือเราหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เปิดเทอมพอดี แล้วก็คนดูหลาย ๆ คนก็คงจะเปิดเทอมกันใช่ไหมคะทุกคน ก็หายไปนานคลิปนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ทุกคน
เว็บ Nooker Zone รับเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายในราคาถูก สนใจเข้าลิงก์เพจใต้คลิปได้เลย Nooker Zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
เราจะทำคลิปช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ เราจะไปดูกิจกรรมกันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะ เป็นกิจกรรมวงล้อ 9 เพชรนะคะ ทุกคนซึ่งครั้งนี้นะ มีชุดใหม่อยู่ 2 ชุดนะคะ ทุกคนแล้วก็มีของใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสกายวิงเอ้ยเป็นแอร์บอร์ดนะคะ ทุกคนกล่องดินสอนะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ ส่วนชุดนะก็จะเป็นชุดนี้นะ ชุดนี้เท่จริง เป็นแบบว่าทรงผมสีดำแล้วก็ไฮไลท์สีขาวนะคะ ทุกคนข้างล่างแล้วก็ มีหูฟังสีดำด้วยนะอุ้ยเท่จริง อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อก็เท่ แล้วก็ชุดผู้หญิงนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ จะประมาณว่าเหมือนแบบว่ากระโปรงนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสื้อ ประมาณนี้เลยนะ เสื้อน่ารักมาก แล้วก็พวกโทเค็นอีโวกลางนะคะ กล่องโทเค็นอีโวกลาง กล่อง โทเค็น Hyper Book นะคะ แล้วก็ชุดนะจะเป็นชุดนี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะของ แล้วก็จะมีเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ แบบเป็นชื่อไอวอลท่าทางนะคะ ทุกคน มาสุ่มเลยดีกว่า วันนี้น่าจะซื้อเยอะอยู่นะคะ 75% เราต้องซื้อของถูกๆก่อนนะคะ ทุกคน เราจะซื้อเป็น เอาเป็น อันนี้ละกันนะคะ นี่ ต่อไปนะ เป็น 75 เหมือนเดิมเลยนะคะ 75 ก็อันนี้ไปเลย ฟึบโอเค 9เพชรออกไหม จะออกก่อนไหม เป็น 70% นะคะ ขอ refresh ก่อน เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าลดน้อยนะ 80 โอเค 80 เอาเป็นอะไรดีเอ่ย 80อันนี้เหรอ ไม่เอาอ่ะ งั้น refresh ไปอีกนะคะ 80 อยากซื้อตอน 85 งั้นซื้ออันนี้ก่อนเนาะ 80% เหมือนเดิมเลยนะคะ refresh ไปก่อน หรือว่าจะซื้อดีอะ เพราะว่ามันก็อีกแค่ 5% เองอะ งั้นซื้อเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ไป โอเค ได้มาละ ตอนนี้จาก 2,000 เพชรเหลือ 1,600 เพชรแล้วนะคะ ก็คือใช้ไป 400 เพชรแล้วนะ 85% 85% อย่างนี้ก็ ต้องเอาชุดผู้หญิงแล้วแหละ จัดมา โอเค 149 เพชรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็น 70% ซื้อเป็นอะไรดีเอ่ย งั้นซื้อเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอซื้อต่อ แล้วก็จะเป็น 9 เพชรนั่นเองนะคะทุกคน นี่ซื้อเป็นอันนี้เลย เป็นชุดใหม่นั่นเองนะคะ เป็นชุดผู้ชาย โอเคได้มาแล้วนะคะ ชุดนี้สวยจริง ชุดนี้เท่มาก เท่จริง เท่จริง เดี๋ยวสุ่มต่อก่อน เราจะซื้อเป็นตัวนี้นะคะ 75 75เอาเป็นอันนี้นะ อยากได้สักแบบ 80 85 อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมันเลยอ่ะทุกคน มันเลยอ่ะ 80 โอเค 80 งั้นก็ซื้อไปเลยละกันนะคะ ได้มาแล้ว เป็นแอร์บอร์ดกล่องดินสอนะคะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเกมมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้แบบว่านึกถึงตอนเด็กๆเลยอะทุกคน เคยใช้ดินสอกล่องดินสอแบบนี้ไหม เหมือนมาก อันนี้จะเป็นตารางสอนนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแบบพวกกบเหลา แล้วก็กดแล้วมันจะมีลูกเล่นเปิดได้อะไรเงี้ย ทุกคนต้องเคยใช้แน่นอนนะคะทุกคน 9เพชรออกไหม ไม่ออก งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ อยากได้แล้วนะ อันนี้ก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะคะทุกคน โอเคประมาณนี้นะ นี่ เป็นชุดที่แบบว่าถูกแล้วก็สวยนะคะ ตัวนี้ ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ นี่ โคตรจะเท่ อันนี้เป็นแว่นตาของเซตนี้นะ อุ้ยพอใส่แล้วเท่จริง เสื้อนะคะ วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะคะ จาก 2,000 เพชรเหลือ 1,200 เพชรก็ใช้เพชรได้ประมาณ 800 เพชรนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะ 800 เพชรได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันมาแบบกิจกรรมแบบนี้ด้วยแหละ มันก็เลยคุ้มนะคะ คอลเลกชันนี่นะคะ อื่นๆก็ได้มานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปสุ่มอันนี้กันดีกว่านะคะทุกคน อันนี้เป็นกิจกรรมสกายวิงใหม่นะคะ เอ้ยสกายวิงเก่าแหละ แต่ว่ามันวนกลับมาขายใหม่นะคะ เราไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวจะมาสุ่ม นิดหน่อยนะคะ ให้ทุกคนดูนะ สัก 2-3 รอบนะคะ ครั้งแรก9เพชรจะออกเลยหรือเปล่า ไม่ออกนะคะทุกคน ต่อไป19เพชรนะ โอเค ไม่ออกนะคะ แล้วก็49เพชรนะคะ ออกไหม เลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ กิจกรรมตัวนี้ก็ มันจะหมดประมาณ 99 49 7 8 9 10 11 12 3 4 5ประมาณ 1,922 เพชรนะคะทุกคน กิจกรรมตัวนี้นะ ก็ประมาณ 2,000 เพชรนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นชุดใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีหนวดตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองสุ่มสัก2รอบนะคะทุกคน ฟึบ ไม่มีออกมาเลย อีกสัก1รอบไป โอ้โห โทเค็นล้วนปะเนี่ย โอ้โทเค็นล้วนเลยทุกคน ไม่มีอะไรออกหมดเลยอะ ตอนนี้ได้โทเค็นมา91นะคะ ตัวนี้ใช้290โทเค็นนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ พวกนี้นะ มันไม่ค่อยสวยนะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะ ของที่ได้ก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบว่าอัปเดตใหม่นั่นเองนะคะ ขอดูก่อนนะ ก็จะเป็นการปรับสมดุลอาวุธนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ไปอ่านเอานะคะทุกคน อันนี้ก็จะแบบบัฟขึ้นนะ ดีขึ้นนะ สกานะคะ อันนี้คืออะไรอะ โทก้อน โหมดปืนยิงลูกระเบิด อ๋อ มีแบบว่าปรับใหม่นะคะทุกคน จากแบบว่าปกติจะไม่มีแบบอยู่ยิงแบบลูกระเบิดอันนี้มีนะคะ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมีแจกตัวละครด้วยนะ นี่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีแบบว่า ทำคลิปแบบรีวิวรหัสนะคะ ทุกคนติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ได้ถี่ไม่ได้บ่อยมากนะ เพราะว่าไม่ค่อยจะว่างเลยนะคะ ทุกคนต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย